ละจ้ะยังแป๊บนึง มานี่แม่มีอะไรจะให้ ตรงนั้นแหละ Achtung <laughs> ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณค่ะ
จ้าสวยๆ
จ้า
อืมชอบไหมอืมแกะยังไงลูก แกะยังไง แกะเป็นไหมให้ดูสิอะไรนะอืม
Mama,
ครับ
ja, das was da noch von euch?
หืม
Noch von euch?
ต้องมาปิดประตูก่อนลูก
Was du?
เดี๋ยวเราปิดประตูก่อนไปสนุกไหมวันนี้ที่โรงเรียนหืม
Hm?
หนูเล่นกับใครลูกหืม
Uncle?
อันเดร
Hm. Sebastian?
เซบาสเตียน
Marcel.
มาเซล
Hm?
หนูมีเพื่อนสามคนเหรอลูก
Hm?
ฮะอืม
Mama soll ein Eis kaufen.
อะไรนะลูก
Den ganzen Tag auch schon ein Eis kaufen.
โอ้ยจะทั้งวันจะกินแต่ไอไอติมเหรอหืมหมดหรือยังเนี่ยจะถึงบ้านหรือยังเนี่ยไปคอมเดินอร่อยไหมขุน
Hm?
ไหนขอดูสิขอดูสิขอดูใกล้ๆอ่ะดูดโอ้ <laughs> อร่อยไหมเนี่ยหืมให้แม่ถือมาให้ทุกวันไหม
Alle eins zu eins.
จะเอาหมดเลยเหรอถ้าดื้อแม่ก็ไม่ถือมาให้ทุกวันหรอกถ้าเป็นเด็กดีแม่ก็ถือมาให้ไปเดินวันนี้กินข้าวกับอะไรลูกที่โรงเรียนหืมวันนี้คุณครูทำอะไรให้กินคุณ
Kartoffeln.
Kartoffel มันฝรั่งแล้วมีอะไรอีกโอ้หมดแล้วถือเอารถเดี๋ยวแม่ถือจับเการถอืม
Wirklich lecker. Mama,
ครับ
du gehst da da.
ไหนไปด้วยกันครับอะไรนะลูก ครับ
Mama,
หืม
ich da, du gehst da.
อืมไปด้วยกัน เดี๋ยวหาแม่ไม่เจอ ไปไป มา เร็วๆ ลุกขึ้น <laughs> เป็นไงล่ะลีลาจังลุกขึ้นเร็วๆลูกปะ ดูเกดได้อีเกดา <laughs> เร็วๆลุกขึ้น ลุกขึ้น ปะคนเก่งของแม่ แม่ไม่ได้เป็นไรนี่ลูกไปขึ้น อ่ะแล้วโอ้โห เร็ว <laughs> เป็นไร วันนี้ทำไมลีลาจังเลย
Spielplatz.
เดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้กันแม่ปลูกผัก เอาผักมาจากยายเคเราต้องไปปลูกผักเดี๋ยวมันตาย
Spielplatz.
เร็วๆลุกขึ้น เร็วๆเร็วๆ กินแตงโมไหมหม่าม้าซื้อแตงโมมา จะกินแตงโมไหม โอ้ไหนลูก เพียง หายแล้ว เพียงเพียงเพียง โอ้หายแล้วนะแม่เป่าหมดแล้ว แม่เป่าแล้วหายแล้วลูกปะ ไปขุนเก่ง ว้า ว้าไปไหนอีกอะ เฮ้ยอย่าไปจับมันนะนะ จับแล้วมันต่อยเองเลยนะนั่นเนี่ยแมงเลย
Tot.
มันตายแต่มันก็ต่อยได้นะลูกนะแมงอันนั้นน่ะ ไปเร็วๆ อย่าไปเหยียบไป
Spielplatz.
เร็วๆ
Spielplatz.
ไปกลับบ้านถ้าแม่ทำงานเสร็จแม่พาไปเล่นน้ำวันเนี้ย
Mama, du gehst da, ich da.
นาย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่ก็
Mama.
นี่ห้านี่ก็ได้ คุณมีแอปเปิลด้วยอยู่ข้างหน้านะลูก ดูแอปเปิลสิ
Schieben. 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 Mama,
เอาแอปเปิลไหม
Mama.
อ๋อ
Wo ist Apfel?
นั่นไง นี่ข้างหน้า แอปเปิล พระเจ้าปลูกไว้ให้นกจ้ะ เอาขา มาเด้อ ลูกไหนดี ต้องเอาลูกขาวๆหน่อยลูก เห็นไหม ทุกคนกินได้ แต่มันก็มันจะออกสมๆจังหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่ยังไม่แก่ นี่
Ich habe kleine.
นี่ของมาม่าเนี่ย เอาชิมดูสิอร่อยไหม
Ich
<laughs> ขอดูหน้าสิ เป็นไรลูกเปรี้ยวเหรอ เปรี้ยว เอานี่ลูกนี่ของแม่นี่หวานนี่ อืม
Mal gucken.
แม่กุด อร่อยไหม อืม คุณบอกอร่อยลูกเนี้ย อืม หวานจ้ะ ไม่ลูก ลูกนี้อร่อย แม่หยิบให้ คุณ อืม ทิ้ง อันนั้นมันเอ็กกิก
Ist das?
อืม นี่นี่ นี่นี่ อืม อืม ไหน
Zu sauer.
เอาไป เอาทิ้งลูก เอ็กกิกสกปรก
<laughs>
หลังเลย แวะตลอดทาง โอ้แม่มาถึงก่อนแล้วเนี่ย
Nochmal.
เขามาแย่มาถึงแล้วเนี่ย จะไปไหนอีกอ่ะ
An Gebatag.
<laughs> โอ้ กุ๊กก
Ich gehe da schon
ู สวัสดีครับก่อน
davor.
สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง <laughs>